สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้คนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆล่าสุดมาให้กับทุกท่านได้ทราบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้สำหรับ เอฟ ซี ของทนายตั้ม ก็คงจะได้ดูที่เพจของทนายตั้มแล้วนะคะ ว่าทนายตั้มได้โพสต์ว่าอย่างไรนะคะ ล่าสุดเลยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ กับสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะคะ อยากบอกว่าประชาชนทุกคนทำดีแล้วครับทำดีเท่าที่มนุษย์ที่มีความรับผิดชอบคนหนึ่งจะทำได้ พยายามมากเท่าที่ใครคนหนึ่งอดทนและต่อสู้กับสถานการณ์เลวร้าย แต่ก็เห็นอยู่ว่าปัญหามันมีอยู่ที่ไหนและก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบสักที ก็ได้แต่หวังว่าบ้านเราจะมีวัคซีนดีๆ มีคุณภาพเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว ในเร็วๆวันนี้นะครับ ประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อเสียที ผมก็พยายามยิ้มสู้อยู่กับปัญหาทุกอย่างด้วยสติเช่นกันครับ ในฐานะของเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่ง ซึ่งทนายตั้มนะคะก็ได้มีร้านอาหารและตอนนี้ก็ถูกสั่งปิดเนาะหลายๆคนนะคะก็ประสบปัญหามากมายนะคะ ต่างคนต่างกรรมต่างวาระ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า คุณล่ะคะ ณวันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณทำงานอะไรได้รับผลกระทบอะไรณตอนนี้นะคะ ก็ขอกำลังใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก้าวต่อไป ยิ้มต่อไปตื่นขึ้นมา ยิ้มให้กับตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆนะคะ จากพี่เป้ค่ะ